สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ โอ้โทรศัพท์กระดังเนาะ เปลี่ยนโซ่สำเร็จเลยนะครับนี่ เปลี่ยนโซ่เส้นใหญ่ให้ เนาะ โลยัง โล
บ้าน เออ
ยัง
บ้านนวัดเขาเฮ็ดหยังเขาได้บอกบ่
บ่สู่ขวัญทหารวะ
โอ้ ว่าเฮ็ดอีหยังนึกว่าแต่เขาบอกเจ้าอีหยังจังซี่
แล้วก็ไปสู่ฝันให้หน่อยเป็นยัง สู่ขวัญ
ฮะ
ก็ไปผูกแขนผูกยังไป
ก็เขาบ่ได้บอกเนาะก็เลยโทรมาถามเจ้านี่แหละ
บ่ได้บอกก็ไปสู่ขวัญเพิ่นเป็นยังเนาะ
เออไปอยู่บ่ได้บอก
นี่เปลี่ยนโซ่อยู่
ที่รถผ่านยัง
เปลี่ยนโซ่สร้างก่อนนี่ นี่ครับ ฮ่อฮ่อฮ่อ เรียบร้อยแล้วราตรีนี้อีกยาวไกลนี่ครับนี่กับช้างวัยรุ่นครับเราต้องรับมือ ไปอีกนานนะครับนี่ จังหวะช่วงนี้นะครับนี่ช่วงที่อันตรายที่สุดนะครับสำหรับช้างวัยรุ่นนะครับ ช่วงที่ตกมันไม่ออกนี่นะครับนี่เป็นอะไรที่ อึดอัดลำบากใจมากนะครับนี่ในการตัดสินใจหลายๆอย่าง ในการทำงานนะครับเราต้อง safety ทุกอย่างนะครับนี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับนี่เราทำอะไรด้วยสตินะครับนี่ เราคิดอะไรให้เราครอบก่อนลงมือทำนะครับเพื่อความไม่ประมาท เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับ อันนี้เราล็อกคอไว้แล้วนะครับล็อกคอไว้กับต้นไม้แล้วเรายังไม่เสร็จงานนะครับนี่ โอ้ ยี่ เอาไหนเอาละเอา เอาเอา เอา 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 ดี เนาะ เรียบร้อยไว้กูจะมา โอ้ยเนาะ เฮ้ยเลยมาเลยเนาะ ต้องใช้ความกลัวมาเป็นความกล้านะครับ ถ้าเรากลัวมากจนเกินไปนะครับลนลาน จะทำอะไรไม่ถูกนะครับนี่ ทำงานไม่ถูกเลยครับ ทำงานอย่างมีสติ นี่ครับดูลึงเขานะครับ ลึงนี่สุดยอดนะโอ้ดูครับนี่ โอ้โห เดินเข้ามาจะใช้หางนะครับนี่ หางนี้จะมาก่อนเลยครับนี่ดูโอ้ ดูนะครับนี่สังเกตที่ลึง หางนี้จะปฏิกิริยาได้เลยครับ จะขัดนะครับจะขัด ให้ตี นี่ปฏิกิริยาแรกที่เรา สังเกตได้นะครับเข้าหาช้างถ้าปกติเขาจะไม่ตีใส่นะครับจะไม่มาเอาหางมาขัดนะครับนี่หลักการง่ายๆนะครับเราต้องสังเกตจับจุดไปเรื่อยๆนะครับ จับจุดไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อความปลอดภัยปลดแล้วครับนี่เอาละ เย่เนาะ เออ โอ้วิเอฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ก่อนเขาเป็นยังไงครับเวลาก่อนตกมันเราก็ไม่รู้นะครับ ศึกษาดูใจกันไป นี่เพราะเรามาดูแลเขาตอนโตนะครับนี่ แต่ก็น่าจะสุดยอดอยู่นะครับนี่โอ้เอาแล้ว โอ้ ประสบการณ์น่าจะเยอะอยู่โอ้โทษมาชิดมา เย้เนาะ ลูกรอลูกชนนี้ถือว่าสุดยอดนะครับดูแล้ว ไม่ใช่ธรรมดาเอาแล้ว เอาไปเอา โน่นนี่โน่น เอาเนี่ย เอา เอาแล้ว เอาเอา อีเนาะเอา เอาเอา เอาแล้วเอาเอา ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ทุกๆปีเขาจะสอนเราไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงครับเราก็ต้องจดจำ เอานะครับหลักการวิธีการ ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับโอ้โห หูตาต้องไวต้องเร็วนะครับไม่เร็วไม่ได้ เพื่อบางสิ่งบางอย่างการทำงานคนเดียวนะครับนี่ ต้องมีสติโอ้โห โอ้ ถอยออกมาอย่างมีชั้นเชิง โอ้ ฮะนะมามา เอาเนี่ย ว้าว้าว้า ช้างก็จะรู้นะครับว่าควานกลัวเราไม่กลัว เราก็ลองวัดใจกันเลยนะครับนี่ช้างเขาจะรู้ ว่าควานถึงหรือไม่ถึง แต่บางทีบางจังหวะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่มา มาละมา มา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  มามา มามายืนมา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 เลยมา วัดสู้ก่อนครับมา มามา มามามา โอ้โอ้โอ้ โอ้ เราก็ศึกษากันดูใจกันไปเรื่อยๆครับทุกๆปี ช้างก็จะสอนเราเอง อยู่ที่การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การปรับตัวเข้าหากัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ กับช้างวัยรุ่นช่วงนี้นี่ คือถือว่าบอกเลยว่ายากนะครับ อยู่ที่วิธีการหลักการนะครับนี่อยู่ที่ประสบการณ์ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับช้างวัยรุ่น เรารับมาดูแลตอนโตนะครับนี่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยไม่ใช่เพราะเรื่องง่ายนะครับนี่ ในแต่ละปี เราต้องรับมืออะไรบ้างนะครับ แต่ยังไงก็ไม่เคยยอมแพ้กับอุปสรรคนะครับ เป็นบางจังหวะบางเวลานะครับยังไงเราก็ดูแลเข้าไป ก็รัก